สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั
พวกเราทีมผู้บริหารอีฟค่ะ
บพวกเราทีมผู้บริหารอีฟนะครับผมบอสโน้ตนะครับ หรือโน้ตณัฐพลคงสุวรรณนะครับ ผู้บริหารที่ดูแลนะครับในเรื่องของภาพรวมแบรนด์ทั้งหมดนะครับ ดูแลตัวแทนนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของแบรนด์ครับ
ที่สำคัญหล่อด้วย
ถูกต้องฮะ
แฮชแท็กว่าอะไรคะ
บอสโน้ตหล่อมาก
บอสหล่อมาก
ครับผม
ค่ะอีฟนะคะ หรือว่าบอสอีฟนะคะอีฟก็จะเป็นคนคิดค้นผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เฟ้นหาอินโนเวชันใหม่ๆ แล้วก็พวกคอนเทนต์ในส่วนของสารสกัดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของอีฟค่ะ
ก็คือคือทุกตัวเลยอะค่ะ
อืม
ออก
ใช
ใช่ฮะ
มาจากอีฟจ๋านะคะ
่
หรือว่าดวงใจพิจิตรอำพลนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าบอสจ๋านะคะ หน้าที่ของจ๋าเนี่ยจ๋าเหมือนเป็นทัพหน้าของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะคะ ดูแล marketing การตลาดทุกอย่างของแบรนด์นะคะ แล้วก็ดูแลสื่อทุกสื่อที่แบรนด์มีค่ะ
นั่นแหละครับ
เป็นนักรีวิวตัวแม่ด้วย
อืมใช่เป็นเจ้าแม่รีวิวนะคะ
สุดยอดนะฮะ
ใช่
นะครับ
ต้องขอบคุณนะคะที่วันนี้เชื่อมั่นในเรา
ครับผม
แล้วก็ให้โอกาสมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราในวันนี้
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากที่จะสอบถามพวกเราก็สามารถที่จะสอบถามได้เลย
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับการขาย
หรือ ใช
ครับผ่ม
ก็จะไปทางคุณจ๋านะคะ
นะครับยังไง
ค่ะ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ก็ ถูกต้องครับทางอีฟเลยนะฮะ
ก็จะเป็นของอีฟนะคะเกี่ยวกับการยืมเงิน เอ้ย
ก็ไปทางอีฟเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เฮ้ย
นะครับนะยังไงก็ขอให้เชื่อมั่นในเรานะครับเพราะว่าอีฟเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีประวัติมี
ใช่
story นะฮะมากกว่าเก้าปีเนอะเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีโรงงานเป็นของตัวเองเรา
อืม
มีคิดค้นของเป็นของตัวเองวิจงวิจัยอะไรมีนัก่การขายก็เป็นของตัวเองนะครับเพราะ
ใช
ค่ะ
ฉะนั้นเรามีครบหมดเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามากับเราฝากชีวิตกับเรานั้นถูกต้องแล้วครับเอ
เอ
เอ๊ไม่ผิดหวัง
เราอยู่กันแบบ
นะ
แน่นอน
ครอบครัวนะคะก็
ครับผม
ค่ะ
มีอะไรก็สามารถปรึกษากันได้ยังไงก็ขอให้ขายดีๆนะคะ
ครับ เอาพรหน่อย
รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ค่ะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำต่อๆ
เออเยอะ
แล้วก็เจอแต่ลูกค้าแบบน่ารักน่ารักนะคะก็
ๆค่ะ
ครับ
รวยๆเฮง
เออ
ขอลาไปก่อนแล้วกัน
โอ
ๆค่ะ
นะครับครับผมขอให้โชคดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
เคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ